สวัสดีครับมาพบกับ Stumble Guys นะครับผมคาที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ เรามาเตรียมตัวสะดุดกันได้เลยนะเกมแรกก็ เราจะเป็นพี่สิงโตนะครับผมก็จะพาทุกคนไปสะดุดกัน เย้ย จะสะดุดได้กี่รอบเนี่ย ไม่รู้ละวันนี้แชมป์ของพวกสะดุดจะต้องมาเป็นของเราแน่นอน แปลกๆนะ ไปดูกันสิจะได้ด่านอะไร วันนี้ร้อนมากๆเลยนะครับอยากได้ด่านหิมะมาโปรยใจเหลือเกินนะเพราะว่าแดดมันร้อนร้อน นะครับผมด่านหิมะไป เอ้ยขอนไม้อีกครั้ง จังเกิลโรนี่ด่านนี้เราแบบ ฟินเอ้ยเราอะไรนะเชี่ยวชาญแล้วนะฮะ จะพูดว่า <laughs> เดินตกมาแล้วผ่าไปเฉยเลย ไปพี่สิงโตไปตึกโตอุ้ยอุ้ยอุ้ยดับผุดดับว่ายเหมือนเดิมนะครับ กระโดดไปเลย ไปนินจาถอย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 สิงโตจะเดิน ไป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 ไม่สะดุดหรอก <laughs> ไปเลยเราอยู่ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่เราก็พยายามอยู่นะ ไปเลย ตุ๊ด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 เอ้ยอย่านะอย่าตกนะเว้ยเอ้ยโอ้ยหลวงปู่เข็มช่วยไว้ เอ้ย ต้องพูดว่าอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้แล้วจำบทสวดหลวงปู่เข็มไม่ได้ แย่แล้วจะชนะไหมเนี่ย โอ้ อาราธนา เอ้ยหลวงปู่เข็มช่วยดูด้วย ไม่ได้ไปเลยไปเลยพี่สิงโตเรายังไงก็ทันอยู่แล้ว อาจี้เข้าเป็นคนที่4นะครับ นินจาสู้ๆ แล้วไปเข้าด้านนั้นมันได้ไงอะ เข้าไม่ได้พี่นินจาต้องไปเข้าข้างเอาอะไรวะนะ <laughs> พี่นินจาเอาหายตัว เย่เข้าเป็นคนที่9งั้นเหรอโอเคไป เอา <laughs> ถอดใจซะอย่างนั้น แล้วเราก็เข้ามาสู่ด่านที่2นะครับผมก็หล่นลงไปเหมือนเดิมนะ12คนแข่งกันเย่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  แล้วต่อไปอยากให้เป็นด่านใหม่ๆบ้างนะไม่อยากเล่นขอนไม้ไม่อยากเล่นแบบสไลเดอร์แล้วนะ มันคือด่านสไลเดอร์โอ้โหด่านเดิมเลยนี่นะ อย่างนี้เราก็แชมป์มาเด้ พี่สิงโตยังไงกลัวน้ำเปล่า อย่านะเฟ้ยอย่านะเฟ้ยยาฮูอ้าว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กระโดดเลยดึง ดังสไลด์ ไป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 โอ้โอ้โอ้เจอเสียนแล้วเด้ว้าว เจ้า ว้าว เกือบไปแล้วเกือบตก ฮึบ ฮึบเฮ้ย เราทรงดีทรงดีอยู่นะ ไปแล้วว้าวเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยชนตรงนี้นิดนึงกระโดดดึง ไม่ชนโอ้โหยังจะชนอีก ไปเลย ดาว เข้าที่หนึ่งเลยเป็นไงเล่าสไลเดอร์มันเป็นด่านของพี่น้องๆ ใครอะยังชนอยู่ ตกลงไปแล้ว เชียร์ใครดีกระโดดโอ้ยเจ็บหัวแทน ไปเลยพวกสะดุดดึงอ้าว <laughs> อดเข้ารอบเลย ไปกระโดดสองรอบ เข้ารอบสุดท้ายแล้วใครดูอยู่ก็ช่วยเชียร์กันด้วยเลย อันนี้อะไรเนี่ย นินจายังอยู่กันเหรอ น่ากลัวเจ้านินจานี่น่าจะเก่งแฮะ ดูดิสิงโตมันจะสามารถ ชนะเราได้ไหมเนี่ย เฮ้ยด่านใหม่ เราเคยชนะหรือยังเนี่ย ด่านโจรสลัดเนี่ยเหรอ เป็นไงกันนะเนี่ย เฮ้ยอันนี้น่าจะได้ก่อนนะอ้าวอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลอยว่ะ แย่แล้ว อุ๊ยอุ๊ยไม่ได้อุ๊ยลอย อุ๊ยโอ้อุ๊ยเราจะชนะไหมเนี่ย แย่แล้วเราตามเขาเยอะเลยอ่ะ ไปไม่กลัวหรอก ถ้าสไลเดอร์ละขอให้บอกเลยเฮ้ยยังไม่เอาเลยเฮ้ย ไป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 แซงได้หนึ่งแล้วโอ้โห เฮ้ยระเบิด <laughs> ไม่ใช่เราไปเอาแล้วโดนระเบิดเหมือนกัน เฮ้ยอย่าแซงดิ ไม่มีหรอกอ้าว <laughs> ตก เฮ้ยใครนำอยู่รอด้วยเลย ไปไปเอ้ยลาวาไม่เอาเว้ยเอ้ยลาวาไม่เอา ชัยชนะชัยชนะ เฮ้ยไปนะ ไม่ ที่หนึ่งต้องเป็นของฉันไอ้เจ้านั่นนะพลาดบ้างเถอะ ไปเลย แสงเลย ไปไหมไปที่หนึ่งได้ไหมเรา สู้แล้วไม่พลาดหรอก ฉันจะไม่พลาด ไม่ ไปเลยพวก ฮึบ โอ้โหจะถึงอยู่แล้ว ด่านนี้ฉันขอแล้วกันที่หนึ่ง ดีใจชะมัดเลยนี่พี่สิงโตได้แชมป์แล้ว โอเคครับทุกคนขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ให้ด้วยนะครับมีอะไรก็สามารถติชมพูดคุยกันได้เลยนะก็ขอบคุณมากที่รับชมครับสวัสดีครับ